สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะติวกันในหัวข้อเรื่องอสมการนะครับ อสมการคือประโยคสัญลักษณ์ที่เชื่อมด้วยเครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ และไม่เท่ากับนะครับ ซึ่งนอกจากนี้แล้วจะมีเครื่องหมายแปลกๆที่ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ไม่มากกว่า ไม่น้อยกว่า ซึ่งในตัวไม่มากกว่านี่นะครับ จะความหมายเดียวกับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ส่วนตัวไม่น้อยกว่าจะความหมายเดียวกับ มากกว่าหรือเท่ากับสำหรับคีย์ในการแก้อสมการ ก็คือแก้เหมือนสมการทุกอย่าง ยกเว้น เมื่อนำเลขที่ติดลบ คูณหรือหารทั้งสองข้างของสมการ จะต้องกลับเครื่องหมาย การกลับเครื่องหมายนี่กลับยังไงอ่าเครื่องหมายมากกว่าจะเป็นน้อยกว่า เครื่องหมายน้อยกว่าจะกลายเป็นมากกว่า ส่วนมากกว่าหรือเท่ากับจะเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็จะเป็นมากกว่าหรือเท่ากับ ส่วนเครื่องหมายไม่เท่ากับ จะเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับคงเดิมนะครับ ไม่ต้องไปแก้เป็นเครื่องหมายเท่ากับนะ การคูณหรือหารทั้งสองข้างของสมการ นี่ก็คือการย้ายข้างจากคูณไปหาร จากหารไปคูณนะครับ เช่น ลบห้า x มากกว่าห้า ลบห้าเนี่ย คูณกับ x อยู่นะครับ เราจะย้ายไปหารอีกฝั่งหนึ่ง แล้วลบห้านี่มันติดลบ การที่เราจะย้ายลบห้าไป เราก็ต้องกลับเครื่องหมายก่อน เป็นห้าส่วนลบห้า x น้อยกว่าลบหนึ่ง x ส่วนลบห้ามากกว่าห้า ลบห้าเนี่ย หารอยู่ จะย้ายขึ้นไปคูณ เราก็ต้องกลับเครื่องหมายก่อน จากมากกว่าตรงนี้เป็นน้อยกว่า x น้อยกว่าห้าคูณลบห้า อันนี้ก็จะตอบ x น้อยกว่าลบยี่สิบห้า ส่วนการบวกหรือลบนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย เช่น x บวกห้าน้อยกว่าสามก็จะเป็นเครื่องหมายเดิมนะครับ x น้อยกว่าสามลบห้า x น้อยกว่าลบสอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ x ลบสาม มากกว่าห้า บางคนจะเข้าใจผิดว่าอ่ามันมีลบเมื่อเราย้ายไปเราก็ต้องกลับเครื่องหมายใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้ไม่ต้องกลับเครื่องหมายนะครับเราจะกลับเครื่องหมายกรณีที่เลขที่ติดลบอะคูณ หรือ หารกับตัว x อยู่เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ไม่ต้องกลับเครื่องหมาย เราก็ทำตามปกติเหมือนสมการเลยนะครับก็จะเป็น x มากกว่าห้า จากลบย้ายมาบวกสามเป็น x มากกว่า แปด ทีนี้เรามาลองดูโจทย์ง่ายๆนะครับเลเวลศูนย์ ใช้เวลาทำโจทย์ทั้งหมดหกข้อนี้ภายในสามสิบวินาทีนะครับลองกดหยุดแล้วลองทำดูก่อนนะครับ โอเคถ้าทำเสร็จแล้วเรามาดูไปพร้อมๆกันนะครับหรือจะกดข้ามไปตอนที่เฉลยเสร็จแล้วก็ได้นะครับ ข้อที่หนึ่ง สอง เอ็กซ์ มากกว่าสี่ เราก็ ทำการย้ายสอง มาหารแบบนี้ไม่ต้องกลับเครื่องหมายนะครับเพราะว่าสองนั้นไม่ติดลบนะครับ ก็จะตอบ x มากกว่าสอง ส่วนข้อที่สอง เราย้ายลบสองไป จากลบไปเป็นบวกก็จะกลายเป็น x มากกว่าสอง ส่วนข้อสาม x มากกว่าหรือเท่ากับ ลบห้า อ่าส่วนข้อสี่เราต้องมีการกลับเครื่องหมายนะครับ เพราะว่าเลขที่คูณกับ x อยู่ นั้นติดลบ แล้วก็จะกลับจากมากกว่าเป็น x น้อยกว่า สี่ส่วน ลบสอง อันนี้ก็จะตอบ x น้อยกว่า ลบสอง ข้อห้าก็เช่นเดียวกัน กลับเครื่องหมาย หกส่วนลบสาม ตอบ x น้อยกว่า ลบสอง ข้อหกเช่นกันนะครับ กลับเครื่องหมายจากมากกว่าหรือเท่ากับเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับ x น้อยกว่าหรือเท่ากับสิบสี่ ส่วน ลบเจ็ด ตอบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบสอง ทีนี้เรามาดูโจทย์ที่ยากกว่าเมื่อกี้สักนิดนึงแล้วก็จะแสดงการเขียนกราฟคำตอบให้ดูด้วยนะครับ ข้อหนึ่ง ลบ ห้า เอ็กซ์ ลบสิบ ไม่เท่ากับสามสิบ การย้ายข้างนั้นเราจะย้ายข้างเหมือนการแก้สมการปกติเลยนะครับก็คือจะย้ายตัวที่บวกหรือลบกับ x ก่อน และตัวที่คูณหรือหารเนี่ย จะย้ายที่หลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลบ ห้า x ไม่เท่ากับ สามสิบ สิบจากลบย้ายข้างมาเป็น บวก ลบห้า x ไม่เท่ากับ สี่สิบ x ไม่เท่ากับ สี่สิบ อ่ะทีนี้เราย้าย ลบห้า ลบห้าที่ย้ายมานะครับเครื่องหมายที่เป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ย เราก็คงเป็นเครื่องหมายไม่เท่ากับไว้เหมือนเดิมนะครับ นี้ตอบ x ไม่เท่ากับ ลบแปด เขียนกราฟคำตอบแบบคร่าวๆนะครับ ลบแปด เครื่องหมายไม่เท่ากับเนี่ยเราก็จะเป็น วงกลม ที่มีรูตรงกลางนะครับอยู่ที่เลขลบแปด อ่ะแล้วก็ลูกศรนะครับไปทั้งสองฝั่งเลย มาดูข้อสองนะครับ สอง เอ็กซ์ ลบสิบเจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับลบสิบเอ็ด อ่ะก็ ย้ายเหมือนเดิมนะครับ ย้ายลบสิบเจ็ดไปก่อน เป็นบวกสิบ เจ็ด สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับ หก x มากกว่าหรือเท่ากับ สาม อ่ะทีนี้การเขียนกราฟคำตอบนะครับสำหรับเครื่องหมาย มากกว่าหรือเท่ากับเนี่ยมันมีเท่ากับแสดงว่าเราต้องเอาสามด้วย เราจะไม่มีรูตรงกลางแล้วนะครับ x มากกว่าหรือ เท่ากับสาม ต่อไปข้อสามครับ ลบ สาม เอ็กซ์ บวกสิบห้าน้อยกว่าสามสิบ ทีนี้เราจะไปไวขึ้นหน่อยนะครับ อ่าสิบห้าจากบวกย้ายมาลบฝั่งนี้ก็จะเหลือสิบห้า x เราจะย้ายลบสามนะครับก็ต้องกลับเครื่องหมาย เป็นสิบห้าส่วนลบ สาม อันนี้ก็จะตอบ x มากกว่า ลบห้า กราฟคำตอบ x มากกว่าลบห้า ตรงนี้ก็ต้องมีรูตรงกลาง ต่อไปข้อสี่ลบสิบ x บวกห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบห้า ลบสิบ x อ่า เราย้ายห้าไปเลยนะ นี่ก็จะเหลือยี่สิบ x ต้องกลับเครื่องหมายแล้วเพราะว่าเราจะย้ายลบสิบอ่ามันติดลบกลับเครื่องหมายจะเป็นยี่สิบส่วนลบสิบ ข้อนี้ก็จะตอบ x มากกว่าหรือเท่ากับลบสอง กราฟคำตอบ ตัวนี้มีรูตรงกลางไหม ไม่มีนะครับ เพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับอยู่นะครับ เป็น x มากกว่า หรือเท่ากับสอง สำหรับข้อ ห้า ถึงข้อ แปด ก็อยากให้ลองกดหยุดและทำด้วยตัวเองก่อนนะครับ ถ้าลองทำด้วยตัวเองแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อ ห้า ลบ สี่ เอ็กซ์ บวก สิบ มากกว่า ห้าสิบ ลบ สี่ เอ็กซ์ มากกว่า จาก ห้าสิบ ตัวนี้ก็เหลือ สี่สิบ เพราะ สิบ จากบวกย้ายเป็นลบ x ต่อไปเราจะย้ายลบสี่ก็กลับเครื่องหมาย สี่สิบ ส่วนลบสี่ x น้อยกว่า ลบ สิบ กราฟคำตอบ อันนี้ก็จะมีรูตรงกลาง x น้อยกว่า ก็จะไปฝั่งนี้นะครับ ต่อไปข้อ หก เจ็ด เอ็กซ์ ลบสาม ไม่เท่ากับสี่ เจ็ด เอ็กซ์ จากลบสาม ก็ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นบวก จะกลายเป็นเจ็ด เพราะฉะนั้นคำตอบคือ x ไม่เท่ากับ เจ็ดส่วนเจ็ด x ไม่เท่ากับหนึ่ง กราฟคำตอบนะครับ x ไม่เท่ากับหนึ่งก็จะเป็นอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนึ่ง ก็จะมีรูตรงกลางที่หนึ่งนะครับ ส่วนข้อ เจ็ด และข้อ แปด สำหรับน้องๆบางคนอาจจะลืมการแก้สมการกันไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งข้อ เจ็ด และข้อ แปด มีความแตกต่างกันที่ตัวหารนะครับ ข้อ เจ็ด เนี่ย สาม มันหารแค่ตัว x อยู่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องย้าย สอง ไปอีกฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ x ส่วนสาม เราจะย้าย สอง จากบวกไปเป็นลบ ก็เป็นลบสอง ลบสอง x ส่วนสาม น้อยกว่าลบสี่ จากนั้นเราค่อยย้าย สาม จากหารขึ้นไปคูณกับสี่นะครับ จะเป็น x น้อยกว่า ลบสิบสอง กราฟคำตอบนะครับ ลบสิบสอง x น้อยกว่าลบสิบสอง ก็จะเป็นวงกลมที่มีรูตรงกลางนะครับ ไปฝั่งลบ ส่วนข้อ แปด นะครับ สี่ มันหารทั้งก้อนอยู่นะครับ เราจึงต้องย้าย สี่ ขึ้นไปคูณกับ สอง ก่อน ก็จะเป็น x ลบสอง มากกว่า แปด x มากกว่า แปด บวก สอง คำตอบคือ x มากกว่า สิบ x มากกว่าสิบนะครับก็จะ เป็นวงกลมที่มีรูตรงกลาง ไปฝั่งบวกนะครับ เราจะทิ้งท้าย อี พี นี้ด้วยโจทย์หกข้อสุดท้ายนะครับส่วนคำแนะนำก็เหมือนเดิมครับลองทำดูก่อนแล้วกดดูเฉลยที่หลังนะครับ ข้อหนึ่งครับ x ส่วนห้าอ่า ย้ายลบสองไปก็บวกกับสี่เป็นหก x น้อยกว่าสามสิบ กราฟคำตอบ สามสิบอ่ามีรู ไปฝั่ง ลบ x น้อยกว่าสามสิบครับข้อสอง x บวกสิบห้าอ่าย้ายสี่ขึ้นมาคูณก่อนเลยนะครับ ไม่เท่ากับยี่สิบ x ไม่เท่ากับ ห้า กราฟคำตอบ x ไม่เท่ากับห้าก็ เราจะไม่เอาห้านะครับ ต่อไปข้อสาม x ส่วนลบสี่ เจ็ดจากบวกย้ายไปลบ ก็จะเหลือหนึ่ง ทีนี้เราจะย้ายลบสี่ซึ่ง หารอยู่นะครับ จะต้องกลับเครื่องหมาย เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ กราฟคำตอบ เป็นวงกลมทึบนะครับ ไปทางบวก x มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ ต่อไปข้อสี่ x บวกเจ็ด เราต้องย้าย ลบสองขึ้นไปคูณอีกฝั่งก่อนนะครับ แล้วเราก็ต้องกลับเครื่องหมายด้วยนะครับ ลบสองคูณห้าเป็นลบสิบ ต่อมา x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ลบสิบ ลบเจ็ด คำตอบคือ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบเจ็ด นี่ก็เป็นวงกลมทึบ ไปฝั่งลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับลบสิบเจ็ด สองข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อห้า บางคนอาจจะยังสับสนอยู่อ่าว่าควรทำอะไรก่อน แต่สิ่งที่ห้ามทำก่อนคือ ย้ายหนึ่ง จากบวกไปลบอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ห้ามทำก่อนเลยนะครับเพราะว่า เรายังติดคูณกับสามอยู่ สิ่งที่เราสามารถทำก่อนได้คือ กระจายสามคูณเข้าไป ในวงเล็บ หรือ จะย้ายสาม ไปหารกับสิบห้า อะไรง่ายกว่าครับ ย้ายสามง่ายกว่านะครับ เขียนโจทย์ใหม่ มากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า ย้าย สาม ก่อนเลยเป็น สิบห้า ส่วน สาม x บวก หนึ่ง มากกว่าหรือเท่ากับ ห้า คำตอบคือ x มากกว่าหรือเท่ากับ สี่ เป็นวงกลมทึบ ไปฝั่งบวก ข้อ หก เหมือนกันนะครับ อ่า เราก็จะย้าย สอง ไปหารอีกฝั่งหนึ่งก่อน แต่ สอง เนี่ย มันเป็นเลขติดลบนะครับ ข้อนี้เราก็คือต้องกลับเครื่องหมาย เป็น x ลบสี่ มากกว่า อ่า สิบสอง สอง x ลบสี่ มากกว่า ลบหก คำตอบคือ x มากกว่า ลบสอง x มากกว่าลบสอง ก็จะเป็นวงกลมมีรู ไปทางบวก สำหรับอสมการใน อี พี แรกก็ขอจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ส่วนโจทย์ในระดับที่ยากกว่านี้ก็ไว้ต่อกันใน อี พี ที่สอง ขอให้น้องๆหนูๆตั้งใจเรียนและอย่าลืมแปรงฟันก่อนนอนนะครับ สวัสดีครับ